สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู่ขู่สวนครับ พอกันช่วงหัวค่ำหัวแรงนะครับในคลิป ของทวีคนเดิมหรือว่าเลขไม่น่าจะมาด้วยกันหรือว่าเลขไม่ออกนะพี่น้องหรือว่าเลขไม่น่าจะออกเลยพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้เป็นเลข ที่ไม่น่าจะมาด้วยกันหรือว่าเลขไม่ออกด้วยกันล่ะพี่น้องนะครับ ทันทีว่าเลขดับก็เป็นไปยากพี่น้องนะครับทวีคนเดิมบ่เอาคำว่านั่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับสถิตินะครับเข้า สถิตินะครับบ่มานำกันนี่62งวดเลยพี่น้องนะครับงวดนี้เป็นที่งวด6งวด62นะครับ61งวดแล้วงวด62 60 62 63พี่น้องนะครับงวดล่าสุดคือ61นะครับ61งวดนี้เป็นงวด62พี่น้องเนาะ ถ้าว่าบ่ผิดก็คือ62เด้อพี่น้องเด้อถ้าจำบ่ผิดมันหลายพี่น้องนะครับ จำบ่ได้แน่ดอกมันหลายครับพี่น้องนะครับเลขที่บ่มานํกัน นะครับนี่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดที่ผ่านมาพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับเพราะว่าฝนมันตกเด้อพี่น้องเด้อถ่ายทำก็ยากแน่นะครับนี่ พี่น้องเบิ่งนำกันงวดประจำวันที่16กันยายน2566พี่น้องเลขไม่มาด้วยกันเนี่ยพี่น้องนะครับ เอางวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อบ่มานํกันอีหลีพี่น้อง สำหรับงวดที่ผ่านมาออกที่478กับ91พี่น้องเบิ่งในล็อกบ่มีจักตู่พี่น้องบ่มี47บ่มี7887บ่มี9119ได้พี่น้องนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เอาบัดนี้งวด16ล่าสุดที่ผ่านมาพี่น้องกันยายนเลขออก812กับ6446ออก46พี่น้อง นะครับเลขออก6ออก46ได้พี่น้องเด้อนะครับ12กับบ่มีพี่น้อง นะครับ6446กับบ่มีพี่น้องนะครับนี่คืองวด ล่าสุดสถิติเก่า2งวดที่ผ่านมา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องนะครับถ่ายทำบรรยากาศกะฝนตกพี่น้องหาหม่องถ่ายทำยากนะครับ พี่น้องกะอย่าถือสมถือสาอย่าว่าจังสั่นจังสี่ได้พี่น้องเด้อนะครับบ่เป็นหยังดอกพี่น้องนะครับคนกันเองนะครับ ถ่ายทำหม่องใดก็ได้เบิดนั่นล่ะพี่น้องนะครับเอาไปว่างหม่องใดก็ได้เบิดนั่นล่ะพี่น้องมันบ่มีหม่องว่าง นะครับมันมีแต่ฝนตกพี่น้องอยากสิไปว่างหม่องใดนะครับจืนแขเบิดสมุดกะเบียกจืนพี่น้อง นะครับนี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดประจำวันที่1กันยายนกะบ่มา นำกันพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่16กันยายนกะบ่มานำกันนะครับอันพี่น้องเอิ้นนะครับหรือว่า อาจารย์ท่านอื่นเพิ่นเอิ้นนะครับเพิ่นไปลงช่องอื่นเพิ่นก็จะว่าเลขดับ นะครับเลขดับว่าสั่นว่าแต่ว่าทวีคนเดิมว่าบ่แม่นเลขดับดอกเลขไม่น่าจะมานำกัน เลขไม่น่าจะออกนะครับของทวีคนเดิมเด้อเอิ้นจังซี่นะครับเพราะว่าเลขเพิ่นนี่มันบ่ดับดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใส่บทสุโต นะครับนอกจากว่ามันจะบ่ออกซื่อๆนะครับความคิดของทวีคนเดิมนะพี่น้องเด้อก็เลยถือเอาว่าเลขไม่ มาด้วยกันพี่น้องนะครับ เลขไม่มาด้วยกันได้อพี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้ำกันนี่ที่เลขไม่มาด้วยกันนะครับ เอา หาพี่น้องคงจะได้เบิ่ง นะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหลักฐานเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หลักฐานเก่าสำหรับเลขไม่น่าจะมาด้วยกันพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมากับบ่มาน้ำกันเด้อพี่น้อง11ชุด11หางอย่างมากกับ12หางพี่น้องนะครับทุกงวดพี่น้องไม่มาด้วยกันนะครับสำหรับเลขของทวีคนเดิม2หางนี่พี่น้องนะครับสำหรับเลขที่ไม่น่าจะออกหรือว่าไม่มาด้วยกันนี่พี่น้องเอาไปตัดได้ทุกอาจารย์ได้พี่น้องเด้อ นะครับตัดได้ทุกอาจารย์นะครับตัดได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง ในเลขชุดนี้พี่น้องนะครับสามารถตัดได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง เอาไปตัดทั้งบนทั้งล่างได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ชุดนี้พี่น้องนะครับ ชุดเลขของทวีคนเดิมนะครับ สูตร นะครับสูตรนี้นี่ เข้ามานี่61งวดพี่น้อง ที่ทำผลงานมา61งวดนะครับงวดนี้เป็นที่61 62นะพี่น้องเด้อ ผลงานที่62ของงวดนี้พี่น้องนะครับ นี่คือ เลขไม่น่าจะมาด้วยกัน ให้พี่ให้น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้โชว์น้ำกันพี่น้องหาว่างๆก่อนนะครับว่ามีว่างๆนะครับ หาพี่น้องเบิ่งน้ำกัน1 ตุลาคม 2566เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสูตรไม่น่าจะมาด้วยกันพี่น้อง นะครับบนล่างพี่น้องนะครับ ครั้งที่62พี่น้อง นะครับบนล่างตัดได้ทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อนะครับสูตรนี้ตัดได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอาไปตัดทั้งบนทั้งล่างได้ นะครับบ่ว่าตัวตรงบ่ว่าตัวกลับพี่น้องตัดได้เบิดตัวได้พี่น้องเด้อเอาไปตัดกับอาจารย์อื่นได้ท่านพี่น้องมักท่านพี่น้อง ชอบค่อยเอาไปตัดพี่น้องบ่มักกะเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอ นะครับสำหรับงวดประจำวันที่1 ตุลาคม 2566 พี่น้องสำหรับเลขของทวีคนเดิมหมูหมากะ หามังรับมังนอนมังเศร้า นะครับ มังทำธรรมดาละพี่น้องเนาะฝนมันตกผู้ใดก็หามังส้นฟ้าทวนฝนเบิดทุกคนเพราะว่าหมูว่าหมาพี่น้อง นะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้งวดประจำวันที่1 ตุลาคม 2566 พี่น้องสูตรไม่น่าจะมาด้วยกันนะครับสูตรไม่น่าจะออกละพี่น้องนะครับถ้าเอิ้นง่ายๆก็คือพี่น้องช่องอื่นเพิ่นเอิ้นว่าหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นเพิ่นเอิ้นว่าเลขดับเลขดับเด้อพี่น้องแต่ว่าทวีคนเดิมบ่ว่าเลขดับทวีคนเดิมว่าเลขไม่น่าจะออกด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อมี71 มีบ่71พี่น้องมี70บ่ได้พี่น้อง70 07นะครับ40 04 23 32 63 36 38 83 16 61 19 91 62 26 65 56 15 51 74 47ได้พี่น้องเด้อนี่คือเลข บ่น่าจะออก นะครับงวดประจำวันที่1ตุลาคม2566พี่น้องนะครับบ่น่าจะออกทั้งล่าง ทั้งบนพี่น้องสถิติ61งวดนะครับ บ่เคย เข้านำกันพี่น้องนะครับ เอาตัดได้พี่น้องนะครับ เอาอยู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาอยู่อยู่งวดนี้กะมั่นใจว่าเอาอยู่พี่น้อง นะครับแล้วพี่น้องไปตัดใส่กับอาจารย์อื่นท่านอื่นท่านเลขเพิ่นมาพี่น้องเอาสูตรผมไปตัดออกเด้อพี่น้องเด้อมักค่อยจัดขัดค่อยผ่านพี่น้องบ่มักเบิ่งเพื่อความสุขให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอนะครับ เอาพี่น้องนะครับค่ำแล้ว นะครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้อง เอามืดเปิดตาแล้วพี่น้องช่วงนี้ประมาณ เกือบจะทุ่มนึงแล้วพี่น้องนะครับรีบทำคลิปให้มันเสร็จให้มันแล้วจะได้รีบลงให้พี่น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกันสำหรับพี่น้องโทรมาถามหลายสำหรับผู้ที่จะเอาเลขไปตัดนะครับเนาะ เอาสูตรไม่น่าจะออก ด้วยกันนะครับในงวดนี้ เครื่องงวดประจำวันที่1ตุลาคมล่ะพี่น้อง นะครับตัดบนตัดล่างได้ด้วยพี่น้องนะครับตัดทั้งตัวกลับตัวตรงได้นะครับสำหรับ12หางนี่นะครับมี70 07 04แล้วก็2 3 3 6 3 8 1 6 1 8 6 2 6 5 1 5 4 7ได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่คือ สูตร ของทวีคนเดิม นะครับ ซ้ำสถิติมาแล้ว61งวดพี่น้องนะครับงวดนี้เป็นงวดที่62เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องถ่ายคลิปแล้วให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ เอานี่คือเลข สูตรไม่น่าจะมาด้วยกันของทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องเบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบท่านเบิ่งมันจบพี่น้องก็จะเห็นเต็มจอจังซี่ล่ะพี่น้อง นะครับตอนแรกทวีคนเดิมก็สิไปพี่น้องเห็นแน่นะครับแต่ท้ายคลิปก็จะเห็นเต็มจอได้พี่น้องเด้อ นะครับสูตรไม่น่าจะมาด้วยกันหรือว่าสูตรบ่ออกนำกันล่ะพี่น้องงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2566นะครับขอพี่น้องแฟนช่อง ของทวีคนเดิมให้อยู่ดีมีแฮง ความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หมากะเห่าเห่าค่ำแล้วพี่น้องนะครับ ขอ จบคลิปสูตรไม่น่าจะมาด้วยกันของทวีคนเดิมนะครับ ในครั้งนี้นะครับ หรือว่างวดนี้เป็นงวดที่ 62 พี่น้องนะครับ ตัดอยู่เอาอยู่ดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้ทนให้กำลังแรงใจลูกหลานทวีคนเดิมช่องน้อยๆช่องนี้นำแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขออำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงอีกรอบหนึ่งพี่น้อง สวัสดีครับ